สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ก็พบกับพวกเรานะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกๆท่านนะครับไปชมกิจกรรมดีๆนะครับ เกี่ยวกับนักศึกษาวิชาทหารนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจิตอาสาพัฒนานะครับ ส่วนด้านหลังของเรานะครับ ก็จะเป็น
พร้อมเสียสละ
ขบวนนักศึกษาวิชาทหารนะครับเป็นจำนวน
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
สองร้อยนายค่ะ แล้วก็มีทั้ง
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแท
รอดอจิตอาสาและก็นักศึกษาจิตอาสาที่เป็น
น
พระราชทานค่ะ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างหลังกันเลยนะครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ก็นี่นะครับก็นักศึกษาวิชาทหารทั้ง สองร้อย นายนะครับ ก็ได้ถึงณสถานที่ริมหาดณ รูสมิแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางด้านของข้างหลังของเรานะครับ ก็เป็นนักศึกษาวิชาทหารทั้ง สองร้อย นายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างหลังกันเลยครับ
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ
นี่นะคะก็จะพาไปดูที่เรือกอที่เขากำลังทำจิตอาสากันอยู่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเขาเก็บอะไรกันบ้าง
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ทำกิจกรรมจิตอาสาค่ะ
ก็รู้สึกดีครับที่ว่าได้ทำความดีเพื่อช่วยรักษาความสะอาดของหาดรูสมิแลครับ
อ่าแล้วประทับใจอะไรบ้างคะวันนี้
อ่าสิ่งที่ประทับใจนะครับก็คือการได้เห็นเพื่อนๆนสทเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันทำความสะอาดหาดรูสมิแลครับผม
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะคะทั้งสองร้อยนายนะคะ
ของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สองนะครับ
ใช่ค่ะที่หาดอุสมิแลค่ะ
เราไปชมบรรยากาศข้างหลังกันเลยนะครับพิธีปิด